สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จิตวิทยาความสัมพันธ์และการพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบลึกๆ ยาวๆ เรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก แต่คนส่วนใหญ่มักทำผิดพลาด นั่นก็คือเรื่องการตั้งเป้าหมายในชีวิต หรือที่หลายคนเคยได้ยินในภาษาอังกฤษว่า how to set goals นั่นเองครับ ผมอยากให้คุณฟังตอนนี้แบบช้าๆ สบายๆ อาจจะฟังก่อนนอน ตอนขับรถ หรือระหว่างออกกำลังกายก็ได้ เนื้อหาทั้งหมดวันนี้ไม่ใช่แค่เทคนิคว่าให้เขียนเป้าหมายยังไง แต่จะพาไปดูข้างในใจเราว่าทำไมบางคนตั้งเป้าหมายแล้วสำเร็จ ในขณะที่บางคนตั้งเท่าไหร่ก็วนกลับมาที่เดิมซ้ำๆ ลองถามตัวเองเล่นๆตอนนี้นะครับ ปีที่แล้วคุณเคยตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้าง แล้วตอนนี้มันสำเร็จกี่ข้อ อาจจะมีบางเป้าหมายที่คุณลืมไปแล้วด้วยซ้ำจริงไหมครับ ก่อนอื่นผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่า การตั้งเป้าหมายไม่ใช่แค่เรื่องของความขยัน หรือความมีวินัยเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับ 3 อย่างหลักๆ คือ 1. ภาพที่คุณมองตัวเองอยู่ลึกๆในใจ 2. ความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับโลกและชีวิต 3. ระบบชีวิตที่คุณออกแบบให้ตัวเองเดินไปถึงเป้าหมายนั้น ถ้าเป้าหมายของคุณไปคนละทางกับภาพที่คุณมองตัวเอง มันจะเหมือนคุณพยายามขับรถไปข้างหน้า แต่เท้าคุณเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลา ต่อให้เหยียบคันเร่งแรงแค่ไหน รถมันก็ไม่ไปไหนครับ เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ทำไมคนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายแล้วล้มเหลว 1. เป้าหมายนั้นไม่ได้มาจากตัวเองจริง ๆ แต่มาจากเสียงของคนอื่น เช่น ตั้งเป้าหมายอยากมีรายได้ระดับหนึ่ง เพราะสังคมบอกว่าต้องมีเท่านี้ถึงจะดูดี ตั้งเป้าหมายอยากมีแฟนแบบนี้ เพราะคนรอบข้างบอกว่าแบบนี้แหละคือคนที่ดี ตั้งเป้าหมายอยากได้งานแบบนี้ เพราะครอบครัวคาดหวัง ทั้งหมดนี้บางทีมันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากจริง ๆ แต่เป็นสิ่งที่คุณคิดว่าควรอยาก 2. เป้าหมายคลุมเครือเกินไป และไม่ผูกกับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เช่น บอกว่าอยากมีความสุข อยากมีความรักดีๆ อยากรวย ฟังดูดี แต่สมองเราไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรต่อ มันเลยไม่มีพลังมากพอที่จะผลักเราให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง 3. ตั้งเป้าหมายด้วยความรู้สึกเกลียดตัวเอง แทนที่จะเป็นรักตัวเอง ตัวอย่างเช่น ตั้งเป้าหมายลดน้ำหนัก เพราะเกลียดรูปร่างตัวเองมาก รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าดู ตั้งเป้าหมายหาแฟนดีๆ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองไม่มีค่า ไม่มีใครเอา เป้าหมายที่เกิดจากการเกลียดตัวเองแบบนี้ มักทำให้เราเครียด กดดัน และพอทำไม่ได้ เราจะยิ่งตอกย้ำว่า เห็นไหม ฉันมันแย่จริง ๆ เพราะฉะนั้นตอนที่เราพูดถึง how to set goals วันนี้ เราจะไม่เริ่มจากการเขียนข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 แต่เราจะเริ่มจากการกลับมาดูข้างในใจตัวเองก่อน ผมอยากให้คุณลองหลับตา หรือถ้าไม่สะดวกก็แค่เงียบๆฟัง แล้วลองตอบในใจนะครับคำถามง่ายๆ 2 ข้อ ข้อ 1 ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นมาแล้วชีวิตคุณดีขึ้นแบบชัดเจน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องงาน คุณอยากให้ชีวิตในวันนั้นหน้าตาเป็นแบบไหน คุณตื่นกี่โมง อยู่ที่ไหน ใช้เวลากับใคร ทำงานแบบไหน รู้สึกยังไงกับตัวเอง อย่าตอบสั้นๆ แค่ว่าอยากสบายหรือว่าอยากมีเงิน ผมอยากให้คุณเห็นให้ชัดกว่านั้น เห็นภาพเป็นฉากๆ หรือมันหนังเลย ยิ่งภาพในหัวคุณชัดเท่าไหร่ เป้าหมายของคุณในภายหลังจะยิ่งทรงพลังมากเท่านั้นครับ ข้อ 2 คุณอยากเป็นคนแบบไหน สังเกตนะครับ ผมไม่ได้ถามว่าคุณอยากมีอะไร แต่ถามว่าคุณอยากเป็นใคร คุณอยากเป็นคนมั่นใจ คนที่ใจเย็น คนที่กล้าพูดความต้องการของตัวเองในความสัมพันธ์ คนที่ไม่หนีปัญหา เพราะสุดท้ายเป้าหมายที่ลึกที่สุดของเรา มันไม่ใช่แค่ได้รถ ได้บ้าน ได้แฟนดีๆ แต่มันคือการได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เราภูมิใจ โอเคครับ เมื่อเราเริ่มมีภาพคร่าวๆแล้วว่า ชีวิตที่เราอยากได้คืออะไร คนที่เราอยากเป็นคือใคร ขั้นต่อไปคือทำให้ภาพนั้นกลายเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ ในโลกพัฒนาตัวเองเรามักจะได้ยินคำว่า SMART goals specific, measurable, achievable, relevant, time bound แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณใช้เวอร์ชั่นที่นุ่มนวลมากขึ้น และเหมาะกับเรื่องใจมากขึ้น นั่นคือให้เป้าหมายของคุณมี 5 อย่างนี้ครับ 1. ชัดเจน 2. วัดได้ 3. ผูกกับพฤติกรรม 4. สอดคล้องกับคุณค่าข้างใน 5. ไม่โหดร้ายกับตัวเองเกินไป ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมุติคุณบอกว่า ปีนี้อยากรักตัวเองให้มากขึ้น เป้าหมายแบบนี้ฟังดูดี แต่ยังไม่ชัด มันยังไม่เข้าเกณฑ์เรา ลองเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้ครับ 1. ชัดเจน ฉันอยากเป็นคนที่ไม่ฝืนตัวเองในความสัมพันธ์ และกล้าพูดเมื่อไม่โอเค 2. วัดได้ ใน1เดือนนี้ฉันจะฝึกปฏิเสธอย่างน้อย 3 ครั้งในเรื่องที่ฉันไม่สบายใจจริงๆ 3. ผูกกับพฤติกรรม ทุกคืนก่อนนอน ฉันจะเขียน 3 บรรทัดว่าวันนี้ฉันดูแลใจตัวเองยังไง 4. สอดคล้องกับคุณค่าข้างใน เพราะฉันเชื่อว่าฉันมีคุณค่าและคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่เคารพกันเองทั้งคู่ 5. ไม่โหดร้ายกับตัวเองเกินไป ถ้าวันไหนทำไม่ได้ ฉันจะไม่ด่าตัวเอง แต่จะถามว่าวันนี้ฉันกลัวอะไร แล้วเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง แบบนี้แหละครับ คือการตั้งเป้าหมายที่มันไปกับเรา ไม่ใช่มานั่งตัดสินเรา ทีนี้หลายคนพอพูดถึงการตั้งเป้าหมาย มักจะเอาไปผูกกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องร่างกาย แต่จริงๆ แล้วเป้าหมายที่ทรงพลังหลายอย่าง มักจะอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์นี่แหละครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่า ฉันอยากเปลี่ยนจากคนที่กลัวการถูกทิ้ง กลายเป็นคนที่กล้ารักโดยไม่ลืมตัวเอง หรือฉันอยากสร้างความสัมพันธ์ที่เราทั้งคู่ช่วยกันเติบโต แทนที่จะดึงกันลง เป้าหมายแบบนี้มันจะเปลี่ยนทั้งวิธีที่คุณเลือกคนเข้ามาในชีวิต วิธีที่คุณสื่อสาร และวิธีที่คุณรับมือกับปัญหาเลยครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในหัวข้อ how to set goals ก็คือ คุณต้องแยกให้ออกระหว่างสิ่งที่คุณควบคุมได้กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณตั้งเป้าหมายว่า ฉันอยากให้เขากลับมารักฉันเหมือนเดิม แบบนี้คือเป้าหมายที่ผูกอยู่กับอีกคน ซึ่งคุณควบคุมได้ไม่เต็มร้อย เป้าหมายแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกหมดพลัง รู้สึกเหมือนชีวิตตัวเองขึ้นอยู่กับอารมณ์คนอื่นตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็น ไม่ว่าเขาจะเลือกอยู่หรือไป ฉันจะค่อยๆ สร้างชีวิตที่ภูมิใจ และรักษาหัวใจตัวเองให้ดีที่สุด นี่คือเป้าหมายที่ผูกอยู่กับตัวคุณเอง ซึ่งคุณมีอำนาจเต็มที่ในการลงมือทำอะไรบางอย่างกับมันครับ จากตรงนี้ผมอยากให้คุณลองแบ่งเป้าหมายของตัวเองออกเป็น 3 ชั้นง่าย ๆ นะครับ ชั้นที่ 1 เป้าหมายภายนอก เช่น งาน เงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ในรูปแบบที่มองเห็นได้ ชั้นที่ 2 เป้าหมายภายใน เช่น ความมั่นใจ การให้อภัยตัวเอง ความสงบในใจ ชั้นที่ 3 เป้าหมายเชิงตัวตน เช่น ฉันอยากเป็นคนแบบไหนในระยะยาว ลองเขียนมันออกมาคร่าวๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องถูกต้อง ขอแค่ตรงกับใจพอ และอย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับ เป้าหมายที่ดีไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณรู้สึกดีอย่างเดียว แต่ทำให้คุณเติบโตด้วยครับ บางวันที่คุณเดินเข้าใกล้เป้าหมายนั้น คุณอาจจะรู้สึกกลัว รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกว่าฉันทำได้จริงหรอ นั่นเป็นเรื่องปกติมากเลยครับ เพราะทุกครั้งที่คุณก้าวออกจากโซนเดิม สมองของคุณจะส่งสัญญาณเตือนว่าอันตราย ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันแค่ไม่คุ้นเคย ดังนั้นเวลาเราพูดถึง how to set goals ในเชิงจิตวิทยา สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การเขียนเป้าหมาย แต่คือการเตรียมใจตัวเองว่า ระหว่างทางคุณจะเจออะไรบ้าง คุณจะล้ม คุณจะขี้เกียจ คุณจะมีวันที่อยากยอมแพ้ และทั้งหมดนั้นไม่ใช่หลักฐานว่าคุณทำไม่ได้ แต่มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการครับ ผมอยากทิ้งคำถามหนึ่งไว้ให้คุณคิดเล่น ๆ ก่อนที่เราจะไปในช่วงถัดไปนะครับ วันนี้ถ้าคุณต้องเลือกแค่หนึ่งเป้าหมาย ที่คุณอยากโฟกัสจริง ๆ ใน 6 เดือนข้างหน้า มันคือเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องการเยียวยาใจตัวเองจากอดีตเจ็บๆ เรื่องการเลิกเป็นคนแคร์คนอื่น จนลืมแคร์ตัวเอง เรื่องไหนก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับคุณในตอนนี้ครับ ลองตั้งชื่อให้เป้าหมายนั้นแบบง่ายๆ สั้นๆ เช่น โปรเจกต์รักตัวเอง โปรเจกต์เลิกความสัมพันธ์ที่ทำร้ายตัวเอง โปรเจกต์สร้างวินัยการเงิน โปรเจกต์เยียวยาหัวใจ แค่คุณตั้งชื่อมันแล้ว คุณก็เริ่มให้ความเคารพกับเป้าหมายนั้นมากขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวในช่วงถัดๆไป เราจะลงลึกไปทีละขั้นว่า หลังจากคุณเลือกเป้าหมายแล้ว คุณควรจะแตกมันออกเป็นแผนเล็กๆ ยังไง ใช้จิตวิทยาช่วยยังไงไม่ให้ยอมแพ้ง่ายๆ และจะตั้งเป้าหมายเรื่องความสัมพันธ์ยังไง ให้มันทั้งรัก ทั้งเติบโตไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ขอให้คุณเก็บคำถาม 3 ข้อนี้ไว้ในใจนะครับ 1. ชีวิตที่คุณอยากเห็นตัวเองในอนาคตหน้าตาเป็นแบบไหน 2. คุณอยากเป็นคนแบบไหน 3. เป้าหมายสำคัญที่สุด 1 อย่างใน 6 เดือนข้างหน้าของคุณคืออะไร เมื่อคุณตอบ 3 ข้อนี้ได้ชัด ทุกเทคนิคเกี่ยวกับ how to set goals ที่คุณจะเรียนรู้ต่อจากนี้ มันจะเริ่มมีรากอยู่ในหัวใจของคุณจริง ๆ ครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณจริงจังกับชีวิตตัวเองมาก ๆ เลย ลองเลือกแค่หนึ่งเป้าหมายที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณใน 6 เดือนข้างหน้า แล้วพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ การที่คุณกล้าพิมพ์ออกมาคือก้าวแรกของการลงมือทำจริง ๆ แล้วครับ พบกัน episode หน้าครับ